ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ เศรษฐกิจโลกจะอยู่หรือจะไป คนที่ชี้เป็นชี้ตายคือธนาคารกลางของสหรัฐ โอ้โห มีฤทธิ์มากจริง ๆ เลยนะ
แบบนี้น่าจะมีใครมาถ่วงดุลอำนาจบ้างนะครับ
แล้วตกลงแบบนี้มีใครคานอำนาจธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดไหมครับคุณจอย
ต้องมีแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยต้องมาคุยกันต่อเรื่องของ FOMC หรือย่อมาจาก Federal Open Market Committee ค่ะ FOMC ประกอบด้วยคณะกรรมการ 12 คน 7 คนเป็นกรรมการจาก Board of Governors ของระบบ Fed Federal Reserve System และประธาน Fed นครนิวยอร์ก ส่วนที่เหลืออีก 4 คนเป็นประธาน Fed จาก 4 แห่งใน 11 แห่งที่เหลือจากเมืองต่างๆ เวียนกันมาเป็นค่ะ คณะกรรมการ FOMC มีการประชุมปีละ 8 หน เฉลี่ยเดือนครึ่งต่อครั้ง เพื่อกำหนดนโยบายทางการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะขึ้นหรือลดอัตราดอกเบี้ย หรือมีมติออกมาตรการต่างๆ เพื่อแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจ ดังนั้นเวลามีการประชุมของ FOMC แต่ละครั้งจึงมักเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกที่คนทั้งโลกต้องเงี่ยหูรอฟังข่าวหรือรอฟังมตินะคะ เราเองก็ห้ามพลาดด้วยนะคะ ขอขอบคุณธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ